เอาสวัสดีค่ะ ลูกๆบาดมื้อนี้มีอาหารเล่าๆเม็ดอีหยังแน่บาด
เดี๋ยวแม่ขอตักเอาเองเด้อค่ะเด้อ
แกงแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์
มื้อนี้มี
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์
มี มีผู้มีผู้ใหญ่ใจดีมา เอาอาหารมาเลี้ยงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทีมงานมาจากไหนคะ
แม่หมีภูครับ
แม่หมีภูอุ้ยอีหลาหมีภูติแมง
เออเรามาจากไหนไม่รู้
ทีมงานแม่
แม่
เราสิว่า
หมีภู
หมีภูครับ
มือแรงว่าเราสิว่ามาเหมาน้ำข่อยบ่มือแรงนี่
นะ
โอ้ยน้ำส้มไหลอยู่ด้วยแม่
อ้า
เนี่ยน้ำส้มแม่แม่จะขายน้ำ
เอ้ยมาโพดแท้โพดแท้โพดแท้
เรื่องที่แล้วพวกขายดี
โพดโพบักโก้บักแตง
รอบนี้แม่ไม่ได้ขายน้ำให้เลย
นั่นแล้ว
บอกเคย
รอบนี้แม่บอกไม่ได้ขายน้ำอีกแล้ว
ถามแล้วว่าแล้ว บ่เคยเจอกันพอเจอกันเลยว่าแม่นหูจักกันสิบปี
เออข่อยก็บ่ได้ขายน้ำเท่านั้นแล้ว เอาขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทีมงานที่
ครับ
มีภูแล้วก็ลูกๆ
ค่ะ
งานแม่หมีภ
ทุกคนนะคะ วันนี้
ู
มีแกงขี้เหล็กแล้วก็
โก้กินไหมพี่โก้
เราตักไหมเอ่ย
แล้วก็แกงหน่อไม้
เนาะ
แล้วก็มีน้ำส้มด้วยค่ะ
นี่มามานี่โอ้เยอะแยะเลยลูก
เป็นทีมงานของหมีภู แล้วก็ข้าวปุ้นด้วยน้ำยาอร่อยอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรนะ สิ่งสิ่งที่ตัวเล็กๆอ่ะอะไรนะเขาเรียก
พวก
อุฮวก
อ่าได้มุกพวก
อุฮวก
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ของเสียแม่สุภาพนี่นี่คอยมากขนาดเลย
แม่บอกว่ากินมกพวกแล้ว
โอ้ยออมใส่ผักอีเลิศสุดยอดละค่ะ
มกฮวก
ใส่ปลาร้านัวๆ
โอ้มกฮวกนี่บ่แม่นธรรมดาเด้กินมกฮวก
ไปขอกินบ่
เว้ยบ่ธรรมดาแล้วแซ่บเสย
เอาเออเป็นไงนะ
อย่าว่ากบ
เอา
ซื้อกบมาสิเฮ็ดเขาเขาหยังก็เขาสาขับประดับดินอีโตนมันเอาไปปล่อย
ตักตักสักสองถ้วยแน่ไว้อีลาเนี่ย ตักไว้อีลาเนี่ยนะ
บ่กล้าเฮ็ด
เออเต้นดงๆอยู่ติ
เออเอาสองอย่างนี่ละ
แม่นค่ะตัวนี้น้อยนะ
ไว้แบ่งอีลานะเพื่ออีลาจะกิน
ใส่ให้แม่บอก
ตักเอาเลย
ตักไว้อีลาเนี่ย
เออตักเอา
ใส่
เอาแกงหน่อไม้เอาถ้วย
ของแม่ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไปกินกับ
ไว้อีลาอยากกิน
แม่ใหญ่แต่ว่า
แซ่บบ่ค่ะ
ของอันอำนาจอะตักให้แล้วจักหน้อยก็ได้ตักให้แล้วจักสองอย่างแกพักขี้เล็กเอาว่าหนัง
ไอ้กุ้งเรื่องเป็นเรื่อง
เออพักขี้เล็ก
แกงผักเล็กบ่ค่ะ
ก็ต้องเอาหลายเอาจักเคืองเคืองเอาสิบบาทสิบบาท
สิบบาท
แกงพักขี้เล็กน้ำสิบบาทอันนี้ป้า
อ๋อได้ได้
เพราะว่าอำนาจ
อำนาจ
ปลาน่าเอา
เอา
อัน
ปลาน่า
ถ้วยน้อยนี่อันนั้นมันยันมันตรงลงไหม
ว่างหันว่างหันของคุณได้แม่มันนี่ของป้า
บ่มี
อัน
อำนาจเด้
น้ำตัก
นี้สอดนะคะ
ลูกโดดไหมเขาถ้วยอันนั้นมาตักบ่ ร้อนนั่นนี่เอาเอาถ้วย
บ่ได้มั้งแม่รถ
เพิ่นเอาแต่อาหารล่าๆมามันจะมันดีให้ยังวะ
ได้
พ่อใหญ่โดม
อันนี้แค่ออเดิร์ฟค่ะ
เจ้าเอาหยังกินน้ำกันกับป้าอำนาจบ่
นี่
แล้วหนูหาสปอนเซอร์จัดเต็มให้
กินน้ำกันบ่ เออตักไปกินน้ำกันล่ะกับพ่อใหญ่โดม
หาสปอนเซอร์ครับ แล้วแกงกินเล็กก้อนนี่มาขายแกงกินเล็ก
อุ๊ย
เอาแกงขี้เหล็กสิบบาทพะนะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
สิบบาทจ้าไม่ต้องตักเยอะตักสิบบาทก็พอแล้ว
อันนี้อันนี้สปอนเซอร์ใครแม่มีผู้
กินบ่เบิดเลยเสียดายเนาะค่ะเนาะ
คนละสิบบาทพอเลยจ้ะ
อิ่มอยู่ว่ะจ้าปะ
กินบ่เบิดเลยเสียดาย
กินบ่จัด
กำ เออข้าเจ้าก็ไปกินน้ำกันนั่นแหละอิ่มสองอย่าง
กินบ่ เอาไว้อีหลาไว้อีหลาหนูเอา
แล้วก็มีอู่ฮวกด้วย
เออเออมุมมุมไปเออ
พอตักแล้วน่ะอยุถุงข่อยน่ะ
อันนี้
มันง่ายๆเดี๋ยวมันง่ายๆแล้วสิมาเอา ตั้งไว้หันละมันง่ายๆแล้วสิมาเอา คอยจะไปกินน้ำเหล้าเออ เจ้ากินยังอะ
เอาเลย
อันนี้อาหารปลาขอทอดแล้ว
โอ้เอาแกงมาไหม
ยังไม่เอาไปอีลาก็ไปอีลา
โอ้ยโทรศัพท์หนู
อีลา
ขอบคุณทีมงานด้วยนะจ๊ะ
ทีมงานแม่หมีภ
แม่หมี
ขอบคุณ
ู
พลู
ค่ะคุณยายคุณย่าเลย
ได้เสื้อสวยๆใส่ด้วย
เออเดี๋ยวมาอีก มาอีกชุดหนึ่งแล้ว
เอาคอยจังหาอีกแล้วจ้ะมันยังบ่เหมิด
อ่า วันนี้มีแจกไหมเสื้อน่ะ
เอาถ้วยมาเอาเองเลย
ไม่แน่ใจต้องถามคุณหมีภู
เอาแต่อาหารล่างๆมาแจกให้มันดีได้ มีหอดหูหวกหูหวกเมดแล้ว
อันนี้ปีไก่ก็เอาได้เลยครับเด้อ
ของดีไม่หน่อย นี่แหละค่ะพี่น้อง ทีมงานหมีภูมีข้าวปุ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มข้าวปุ้นแล้วก็น้ำส้ม
อะไร แม่จะไปกินกับ
เขา เขาแล้วก็มีอำนาจเบ้าเขาแต่
แม่น้องสาว
เนี่ยเขานิ่มๆอะข้าวนิ่มๆอายุดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อทีมงานหมีภูทั้งน้องหมีภูด้วยลูกสาว แกงเหล็กใส่หนัง
จากร้านแม่เบียร์ค่ะ อ้าวคนสวย
นี่ล่ะตัก ตักคนละสิบบาทเด้อลูกอย่าตักเต็มเด้อ
หอมจังเลย คนละสิบบาท
เออตักสิบบาทพ่อก็ต้องมาตักเต็มตักเออมันไม่ได้หลายคนตักตักซ้ำหนังจังแซ่บคนละสิบบาทก็พอแล้วลูก
แม่นบอจ้า แม่จานนั่งดนตรี
เอามุกมุกหัวอีลาไปใช่ละ
มีทัพพีไหม
ไม่ได้สนดอกเพราะว่าแม่จองไปแล้วถุงหนึ่งจ้ะ
เอาแม่เอาไปแล้ว
จ้า
ว่างไว้อยู่หันเด้อนั่นน่ะ
กินกับคุณย่าไง
ไม่ได้เกี่ยวเลยจ้าฉันเอาไปแล้วหนึ่งถุงนะจ๊ะหมกฮวก
อันนี้ครับเก่งกิเล็ก
ก็หมกฮวกนั่นไง หมกฮวกแล้วก็หมก หมกปลาซิวแล้วก็
หาสปอนเซอร์เข้าแล้ว
แม่ลงมา
คิดฮอดก็บอกว่าต้องมาด่าดอกคิดฮอดก็บอก
ร้านร้านแม่เบียร์ครับ
แม่แม่จะเอาอะไรอะ
แม่เอาอันอันอันชีเล็กไปกินเมื่อเร็วเมาอีกเนี่ย
ก็นั่นไง
เพื่อนบอกเพื่อนสาว
อ้าวอันนั้นหน่อไม้
เพื่อนสาว
หน่อไม้
เกิดเสียงขี้เล็กคุณแม่บ่กินเนาะ
จ้า
นี่ก็แสบแสบเสียบจากอันนี้ คนสวยๆกินด้วยเหรอเนี่ย
เออตักสำนี้แหละหนูไม่ต้องตักเยอะค่ะลูกค่ะ
มันหอมแม่ก็เลย
คนสวยก็กิน
ตักแค่นี้แหละไม่ต้องตักเยอะ
มันน้อยโห
บ่น้อยดอกซ้ำนี่แหละเขากิน
มันหน่อยโพดออเดิร์ฟแหม
เขากินหลายๆอย่างเนาะ ทั้งเก่งแล้วไม่อีกแหม
เอาเลยเก่งกี่เล็กเด้อ
เอาเป้าหลาย
เอาใส่นี่ นี่นี่ตักซ้ำเครื่องนี่ตักซ้ำนี่ ตักซ้ำนี่พอดี
นี่แต่เออนั่นครับพี่มีอันเดียวนึงแหม
นี่แหละหนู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 ตักตักเท่านี้แหละลูก
เบิดแล้วเลย
ขอชิมหน่อยนะคะอู้ร้านอะไรนะคะ
ไม่ต้องเอา ต้องเอาเต็ม
ร้านแม่เบียร์ ร้านแม่เบียร์ค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้งจากร้านแม่เบียร์เบิ้งสิซิแม่เบิ้ง อันนี้เบาๆได้เนี่ย
แต่แซ่บปะติ
นี่บอก
ป๊าดตาแสบแห้ง
มีหนังหนังพะ
เมาเสาเมาแรงเมาของเว้นเนาะ
อืม เอา
เดี๋ยวไปวางไว้ก็รถให้ก่อนเลยเดี๋ยวไปกิน
อืมอร่อย
อร่อยบ่
นัวบอ
แจงเขาเรียกอะแจงแจงอะแจงขี้เหล็กใส่ใส่ภาพยนตร์
เผ็ดบ่เผ็ดหลาย
แต่ภาพยนตร์โค
โค
ใช่
เอาถุงบอ
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค
นัวบ่ นัวบ่ค่ะ
อร่อยอร่อยพะนะ
แซ่บแล้ว
แซ่บปะ
ถุงมาลูกไปหายุงมา
เออ แล้วก็แกงหน่อไม้ด้วยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักอะไรนะอ่าผักเมามวนพระเจ้าเอิ้นผักเมามวน แกงหน่อไม้ใส่ผักเมามวนแซ่บๆเด้อค่ะเด้ออร่อยอร่อย แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีดีเอาเอาให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เฮาเฮ็ดมาให้ทีมงานเฮากินก็ซ้ำเฮ็ดโรงทานนั่นล่ะ
นี่น้ำส้มอยูพีเด้อน้ำส้มเด้อ
เดี๋ยวหนูหาส
ได้บุญได้กุศล
น้ำส้ม
ปอนเซอร์เขา
หลาย
พี่
ได้เด้อค่ะ
ๆจ้า
ผู้ใหญ่ใจดี
เลยจ้าคนหนึ่งกำลังไปหาถุงอยู่
ผู้ใหญ่ใจดี มาเลี้ยงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่นี่มาแล้วเอาหนู
ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้ออีหลาเด้
หยิบก็ได้เด้อค่ะหนูตักไว้แล้ว
อ นี่ตักไว้แล้วค่ะ
นะ
เอาไปเลยนี่นี่แกงหน่อไม้น้ำอาจารย์เอา
จอกมาจอก
แกงหน่อไม้อันหนึงแกงขี้เหล็กอันหนึงเอาไปเลย เพิ่นตักไว้แล้วค่ะสำนั้นล่ะกินหลายมันสิยาม
กินไรมันสิแซ่บเป็นอย่าง
กินหลายมันสิแซ่บมันสิยาม
อันนี้ไปอาจารย์ไปจิตน้ำสนะ
ค่ะ เอาพี่น้องทางนี้ก็มีน้ำส้มน้ำส้มอุ้ยคือเอาไปหลายแท้ลูก
เอาไปแจกคนได้ค่ะ หนูเอาไปแช่น้ำแข็งไว้
ไปไว้ให้ล็อกเอาไปไว้ล็อกเลยเด้อ
ไม่บ่ได้บ่ได้เอาไปหลายปานนั้นผู้เดียวบ่ได้ได้เห็นแก่โตเด่น
ไม่มันจะให้
เอาแค่คนละสองขวดก็พอแล้ว
เอาไปไว้ล็อกด้วย
ถ้าเอาไปเยอะไปกินคนเดียวน่ะ
เอาไปก่อนเลยเอาไปลูกเอาไปลูกก่อนเออเดี๋ยวเมื่อนาค่อยว่า
เอาไปกินคนเดียวเอาแค่สองคน เอาแค่คนละสองขวด อย่าเอาไปเยอะ ถ้าเอาไปเยอะเราเห็นแก่ตัวไม่ชอบแม่ไม่ชอบเลย
ไม่เป็นไรลูกไปเอาไปก่อนก็ได้ไปเออโอเคโอเคจ้ะ
ไม่ อืม ให้คนอื่นเขากินด้วย
มันมันต้องแบ่งกันนะคนมันยังบ่พักไปเต้นอยู่นะแม่ไอ้เหนื่อยก็ไม่กินกิน
ไม่เป็นไรเราต้องบอกเขา
แม่แม่บอกเลยว่าผมโอ้ผมเอามาให้
บอกพอประมาณ เออ ถ้าถ้าไม่อิ่มค่อยมาเอาใหม่
พวกผม
เออ
มอบอย่างเดียวมอบให้เราไม่มีว่า
ได้จะเข้าใจเข้าใจ แม่ต้องเป็นคนพูดค่ะลูก
อ่าครับผม
สิมาส่วนอีหยังเนาะนี่
เออ อะไร
มาส่วนลูก
โอ้ยเนาะ
จะแม่นอยากต่อย
อันปัดปักคอปักเข็งนี่ก็ได้
เห็นเห็นว่าหน้าตาดีกันสิมาส่วนมา
ปะ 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 โอ้หัวหน้าก่อนมาแล้วสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
จะมาแต่งโตวจะมาขาแต่งโตวเออ
ท่านประธานปลอมตัวมา
เอาเนื้อเนื้อนี่เนื้อ
เอาออกแน่ดังอะนะโอ้ปากอะนะ
บ่บ่มีหอมไหมหอมเฮ้ยหอมในตลาดไอ้ไอ้ไอ้
ปากแผนกซอยจุ
บ่มีบ่เฮ้ยก็ไปซื้อ
แม่โนย
เอาไปซื้อแล้วบ่
เอาเด้อลูก เอาคนละสองขวดเด้อลูก อย่าเอาหลาย อย่าเอาผู้ละหอบบ่อิ่มจะมาเอาไหม
เอา
เออ คนละสองขวดลูก คนละสองขวด อย่าเอาเยอะ เขาจะว่าเราโลภมาก
ไปแบ่งไปแบ่ง
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังมากันใหม่เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มันผู้ใดเนาะสับไผ่สับไผ่
ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูเตรียมเตรียมไปซ้อมกันนะคะ
ระหว่าง สวยสวยอีหลาคนสวย
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
อีหลาคนสวยมาแล้วจ้า น้องออมแอม เอาหัวแรกจักไผเป็นไผเด้อบัดนี้เด้อไผเป็นไผเด้อบัดนี้ไปไปไป.